ไป เฮาไปก็ได้
อ้าวพี่การมาทำอะไรที่นี่
โอ้กวาง เนี่ย พี่ลาออกจากงานแล้ว แต่อยากจะรักษาสิทธิประกันสังคม ทำยังไงอะ
มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ผู้ประกันตนโดยสมัครใจมาตรา สามสิบเก้า คือบุคคลที่เคยทำงานและเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาก่อนแล้วออกจากงาน แต่ต้องการรักษาสิทธิประกันสังคมไว้ คุณสมบัติของผู้สมัคร เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาก่อน ส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน และออกจากงานมาแล้วไม่เกิน หก เดือน นับตั้งแต่วันที่ออกจากงานค่ะ หลักฐานในการสมัคร หนึ่ง แบบคำขอเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สอง บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่มีรูปถ่ายซึ่งทางราชการออกให้ กรณีประสงค์จะชำระเงินสมทบโดยหักบัญชีเงินฝากธนาคาร ให้แนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร หน้าแรกที่มีชื่อและเลขที่บัญชีของผู้ประสงค์จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า พร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง และหนังสือยินยอมให้หักบัญชีเงินฝากธนาคารค่ะ
ประโยชน์มาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครอง หก กรณี ต่อจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หนึ่ง เจ็บป่วย จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน สอง คลอดบุตร จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน ก่อนที่จะคลอดบุตร สาม สงเคราะห์บุตร จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน ภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน ก่อนที่จะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทน สี่ ทุพพลภาพ จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม เดือน ในระยะเวลา สิบห้า เดือน ก่อนที่จะทุพพลภาพ อันไม่ใช่เนื่องมาจากการทำงาน ห้า เสียชีวิต จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง เดือน ภายในระยะเวลา หก เดือน ก่อนถึงแก่ความตาย หก ชราภาพ มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง หรือเป็นผู้ทุพพลภาพหรือเสียชีวิต
เงินสมทบที่ต้องนำส่งเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท
ช่องทางการชำระเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สามารถชำระได้ที่สำนักงานประกันสังคม หรือหากผ่านบัญชีธนาคาร ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงไทย ธนาคารทหารไทยธนชาต ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย เคาน์เตอร์ธนาคาร ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงไทย ธนาคารทหารไทยธนชาต หน่วยบริการ ไปรษณีย์ไทย เทสโก้โลตัส บิ๊กซี เคาน์เตอร์เซอร์วิส
เหตุที่ทำให้ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตน หนึ่ง เสียชีวิต สอง กลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สาม ลาออก สี่ ไม่ส่งเงินสมทบ สาม เดือนติดต่อกัน สิ้นสภาพตั้งแต่เดือนแรกที่ไม่ส่งเงินสมทบ ห้า ภายในระยะเวลา สิบสอง เดือน ส่งเงินสมทบไม่ครบ เก้า เดือน สิ้นสภาพในเดือนที่ส่งเงินสมทบไม่ครบ เก้า เดือนค่ะ แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอจะไปสมัครอยู่บ่
ไปเฮาไปก็ได้